สวัสดีครับทุกคนสงกรานต์ไปร่อนที่ไหนกันมาบ้างครับเนี่ยตัวดำหมดแล้วมั้งมาวันนี้ผมมีคอนเทนต์เกี่ยวกับน้ำมาเล่าให้ฟังนะฮะไม่เชิงน้ำเป็นเรือก็คือมันมีคำถามที่ว่ามีใครเคยคิดไหมครับว่าถ้ายานพาหนะทางน้ำอย่างเรือเนี่ยมันมีไฟหน้าเหมือนกับรถยนต์ขึ้นมาหน้าตามันจะเท่ขนาดไหนอ่ะลองดูภาพ แล้วเพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเรือเนี่ยมันถึงไม่มีไฟหน้าเหมือนกับยานพาหนะอื่นๆทั้งๆที่เรือเนี่ยก็มีโอกาสเกิดอุบัติเหตุทางทะเลได้เหมือนกันยกตัวอย่างที่ทั่วโลกรู้จักกันเป็นอย่างดีก็คือเหตุการณ์โศกนาฏกรรมเรือไททานิกแล่นชนภูเขาน้ำแข็งจนได้รับความเสียหายถึงขั้นจมสมุทรในวันที่ สิบสี่ เมษายน หนึ่งเก้าหนึ่งสอง ลองคิดเล่นๆครับว่าถ้าตอนนั้นเรือไททานิกมีไฟหน้าสปอตไลท์ดวงใหญ่ๆแบบที่เปิดทีนึงเนี่ยถึงกับสว่างจ้าหูตาแตกเหมือนกับไฟหน้าฟอร์จูเนอร์ล่ะก็โศกนาฏกรรมเรือล่มครั้งนั้นอาจจะไม่เกิดขึ้นหรือเปล่า อืม ก็น่าคิดครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลครับ ผมไปหาคำตอบมาคร่าวๆแล้วว่าทำไมไฟหน้าถึงไม่ถูกติดตั้งอยู่ในเรือครับ ก่อนอื่นเนี่ยต้องขอย้อนไปที่ประวัติศาสตร์กันก่อนเลยครับ จุดกำเนิดก็คือหลังจาก titanic ล่มเนี่ยนักออกแบบเรือเดินสมุทรของเยอรมันที่มีชื่อว่า Albert Ballin ก็ได้เรียนรู้ครับว่าเรือเนี่ยมันต้องมีไฟดวงใหญ่ๆติดไว้บ้างดิวะเพื่อฉุกเฉินเจอก้อนน้ำขงน้ำแข็งขึ้นมาเหมือนกับเรือไททานิกเนี่ยจะได้หักหลบได้ทัน คราวนี้ครับ Albert Ballin ก็เลยออกแบบให้เรือเนี่ยมี Carbon Arc Sportlight ติดเสาเรือเอาไว้ ซึ่งหลังจากนั้นมาครับพอมีความสว่างมากขึ้นการทำงานเนี่ยมันก็ง่ายขึ้นด้วยถือว่า work เลยทำให้ตั้งแต่นั้นมาครับเรือรบต่างๆทั่วโลกก็เริ่มติดตั้งสปอตไลท์ไว้บนเรือตามๆกันครับโดยหลักๆเนี่ยก็ใช้เพื่อเป็นไฟให้สัญญาณรวมถึงส่องภัยคุกคามระยะไกลด้วยซึ่งก็ดูมีประโยชน์สุดๆต่อมาครับในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองสปอตไลท์เนี่ยก็กลายเป็นดาบสองคมเหมือนกันยกตัวอย่างก็เหตุการณ์เรือพิฆาต Akatsuki ของญี่ปุ่นที่ด้านไปใช้ไฟคาร์บอนขนาดใหญ่ส่องใส่เรือลาดตระเวนของสหรัฐในระยะเผาขนแล้วเมื่อสหรัฐรู้ตำแหน่งเข้าเนี่ยเรือพิฆาต Akatsuki ก็ต้องเจอกับความชิบหายต่อจากนั้นนั่นเองกาลเวลาผ่านมาครับเรือก็สามารถมองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวได้ดีขึ้นด้วยเทคโนโลยีที่มีชื่อว่าเรดาร์ครับโดยเรดาร์เนี่ยก็ได้รับการพัฒนามาเรื่อยๆหลังจากจบสงครามโลกครั้งที่สองซึ่งหลักการทำงานของเรดาร์เนี่ยก็คือการส่งคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมาในรูปแบบพัลส์ในขณะเดียวกันจานสายอากาศเนี่ยก็จะหมุนโดยรอบ สามร้อยหกสิบ องศาแล้วก็ทำหน้าที่รวมคลื่นให้เป็นลำเหมือนกับลำแสงจากไฟฉายแล้วก็ส่งออกไปในทิศทางที่สัมพันธ์กับการหมุนของจานสายอากาศแล้วต่อมาครับพอคลื่นไปกระทบกับวัตถุเข้ามันก็จะสะท้อนกลับมายังจานสายอากาศแล้วก็ส่งต่อไปถึงเครื่องรับโดยหลังจากนั้นครับหน่วยประมวลผลก็จะส่งข้อมูลไปแสดงที่จอภาพนั่นเอง เพราะงั้นครับถ้าจะให้ผมสรุปคร่าวๆแบบเข้าใจง่ายๆเนี่ยก็คือไฟหน้าเนี่ยมันมีประโยชน์กับรถยนต์ทั่วไปแต่ไม่ใช่กับเรือครับเพราะตัวเรือเนี่ยจะมีตำแหน่งในการ setting ดวงไฟเพื่อระบุทิศทางอยู่แล้วครับอย่างกราบซ้ายเนี่ยจะติดไฟสีแดงกราบขวาจะติดไฟสีเขียวส่วนไฟอีกดวงนึงเนี่ยจะถูกติดตั้งอยู่บนเสากระโดงเรือนั่นเองครับซึ่งการติดไฟแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้คนอื่นรู้ครับว่าเรือลำนี้เนี่ยมันกำลังแล่นไปทางไหน เช่นถ้าเห็นสีแดงก็แปลว่าเรือลำนี้กำลังแล่นไปทางซ้าย แต่ว่าถ้าเห็นไฟครบทั้งสามดวงเลยเนี่ยก็แปลว่าเรือลำนี้กำลังแล่นมาทางเรานั่นเอง ซึ่งลองคิดภาพครับว่าถ้าเรือทุกลำดันมีไฟสปอตไลท์สองดวงสาดใส่หน้าล่ะก็ลูกเรือเนี่ยก็คงจะหูตาแตกจนเสียการมองเห็นไปชั่วขณะเลย
มันจ่าสะเหลือเกิน
ผมว่าอารมณ์ก็คงคล้ายๆกับตอนเจอรถเปิดไฟสูงขับสวนมานั่นแหละ แล้วการปรับสายตาให้เข้ากับกลางคืนเนี่ยก็เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับนักเดินเรือเป็นอย่างมากครับ นี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เรือเนี่ยไม่มีไฟหน้านั่นเองครับ จบแล้วฮะคอนเทนต์วันนี้ก่อนจากกันไปก็มีคำถามหนุกๆมาถามเพื่อนๆกันดูครับว่าถ้าเกิดว่าเอาไฟหน้าของรถยนต์มาใส่ให้กับเรือเนี่ยเพื่อนๆอยากให้ไฟหน้าคันไหนมาใส่ในเรือครับสำหรับผมก็ Mazda สอง ปี สองพันสิบเจ็ด ละกันน่ารักดีบ๊ายบายครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ฮัลโหล สองพันยี่สิบสี่ ปีนี้ Clearance Sale ลดสูงสุด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเข้าร่วมมากกว่า สี่สิบ แบรนด์ เฮ้ย เยอะไปปะ แอบกระซิบนะคะว่ามี ห้าหนึ่งหนึ่ง คอนดอร์ แล้วก็วิกทอสด้วย เริ่ม สิบห้า มีนาคม ไปจนกว่าสินค้าจะหมดทุกช่องทางที่ขึ้นตามนี้เลย ไป